เราสามารถเอ่อ
อ่า
balance งบได้ สมมติว่าลูกค้าตั้งงบมาให้เราก้อนหนึ่งนะครับ
ครับ
ลูกค้าบอกว่าผมอยากเน้นช่วงล่าง
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมจัดเซตให้เลย
อืม
สอง สาม สี่ เซตว่ากันไปลูกค้าชอบเซตไหน
ครับ
นะครับ เราก็จะ weight น้ำหนักอ่ะเอาช่วงล่างให้เป็นคุณภาพหน่อย เอาแม็กยางเนี่ยให้คุณภาพปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเราดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลล์ครับผมผมสตาร์ทแล้วก็
ครับผม ไบกอนดรีมคาร์นะครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาแนะแนวทางการแต่งรถกระบะหัวเดียวนะครับว่ามีแนวทางการแต่งอย่างไรบ้างตามสไตล์ของพวกเราดรีมคาร์นะครับผม
ก็รถกระบะนะครับเอ่อจะเป็นรถกระบะยกสูง สี่คูณสี่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียว สี่คูณสี่ รถแคปนะครับ ก็จะมีแนวทางการแต่งเนี่ย เราจะแยกไว้เป็นเอ่อสามประเภทจากประสบการณ์ของเรานะ
ครับ
จากลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่นะครับ เราจะแยกไว้เป็น
อืม
สาม ประเภท เป็นสเต็ปที่หนึ่งสเต็ปที่หนึ่งเนี่ยจะประมาณว่ามีเป็นล้อยางบันไดข้างกันชนท้ายนะครับ
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้ก็สเต็ปประมาณนี้เนี่ยนะครับรถก็จะสวยขึ้นด้วยการใช้งานเนี่ยใช้งานจริงได้นะครับทำไมเราต้องเริ่มเปลี่ยนที่ล้อยาง
อืม ครับทำไมครับ
ครับล้อยางเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาให้เป็นกระทะกระทะเหล็กมาหน้าแคบนะครับ
อืม
เราสามารถเปลี่ยนเป็นยางหน้าใหญ่กว้างกว่าเดิมได้ การทรงตัวของรถเนี่ยก็จะดีกว่าเดิม แล้วก็สามารถเลือกยางนะครับ
อืม
ไว้ตามลักษณะการใช้งานได้ด้วย
อ๋อ
สมมติตาร์ทบอกว่าให้โจทย์เรามาว่าขับรถในเมืองไม่ได้ลุย
อืม
อ่าอย่างนี้เราก็จะใช้เป็นยาง เอ ที
อ่า
อ่าแต่ถ้าลุยขึ้นมาหน่อย
ครับ
มีรับน้ำหนักบรรทุกขึ้นมานิดนึง
อืม
เราก็จะใช้เป็นยาง เอ็ม ที อาร์ ที ที่มีผ้าใบเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นผ้าใบ
อ่า
แปด ชั้น ผ้าใบ สิบ ชั้น ซึ่งจะรองรับการบรรทุกได้ดีกว่ายางทั่วๆไปนะครับผม
อ๋อ ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องแม็กแม็กเนี่ยอ่าอย่างตาเห็นแล้วว่าเราเนี่ยจะมีแม็กทั้งแบรนด์คอสมิททั้งเลนโซหรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยซึ่งแม็กพวกนี้นะครับทางร้านเราเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว
อืม
ก็คือแม็กพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรง
อืม ครับ
นะครับ สามารถรองรับการบรรทุกหนักได้นะครับ
อืมอันนี้ในในฐานะที่ผมเนี่ยคือแต่งรถไม่เป็นเลย
อ่า
อ่ะถ้าสมมติว่าซื้อรถกระบะมาเนี่ยแล้วพอจะมีงบเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามที่นี่ได้ถูกไหม
เข้ามาสอบถามได้ใช่เรามาทำราคากันก่อนได้
อ่า
มาดูของว่าคุณอยากได้ของประมาณไหนนะครับ
ครับ อืม
คุณอยากได้ชุดแต่งประมาณไหนนะครับ
ครับ
คุณอยากเน้นช่วงล่างหรือว่าเน้น body part มากกว่ากันอ่าแต่อย่างสเต็ปแรกเนี่ยพอมีล้อยางเสร็จเนี่ยจะมีบันไดข้าง
อ่า อืมครับ
ครับเนื่องด้วยรถเราเป็นรถ สี่คูณสี่ เนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นคนตัวเล็ก
ครับ อ่า
เป็นผู้ชายตัวเล็กเป็นผู้ชายสูงอายุ เวลาก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยลำบากเราจะมีบันไดข้าง
อื
และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเป็นกันชนท้าย
ม ครับอืม
นะครับรถใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกล้องหลังอยู่แหละแล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์สมบันกันชนหลังเนี่ยเป็นกันชนเหล็กนะครับ จะมีเอ่อไฟถอยมีแป้นเหยียบมีหัวบอลไว้คอยลากอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือสามอย่างแรกก็คือแม็กยางบันไดข้างกันชนท้ายอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งมีคิ้วล้อด้วยเวลาเราใส่ล้อขนาดที่มันกว้างกว่าเดิมเนี่ยล้อมันจะล้นออกมานิดนึง
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
นะครับเวลาไปใช้งานเนี่ยฝนตกหรือไปลุยโคลนอะไรเงี้ยมันจะกระเด็นขึ้นเปิดตัวรถได้ง่ายก็จะมีคิ้วล้อเพิ่มให้อย่างนี่ก็คือสี่อย่างแรกของสเต็ปที่หนึ่งนะครับมีอะไรบ้างนะตาสี่อย่างแรก
อืม อ่ามีแม็กซ์ยางบันไดข้าง
ยาง บันไดข้าง
แล้วก็กันชนหลังแล้วก็คิ้วล้ออืม
กันชนกันชนหลังคิ้วล้อใช่นี่คือสเต็ปแรกสเต็ปเริ่มต้นนะครับ
แล้วพอจะบอกได้ไหมว่าสเต็ปเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่
สเต็ปเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับแม็กยางเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพ
ประมาณ ครับอืม
นะครับแม็กยางเนี่ยมีตั้งแต่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น จะไปเรื่อยๆเลยก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นระดับกลางๆเนี่ยแม็กยางเนี่ยประมาณ
อืม
สามหมื่น กลางๆนะครับ
ครับ อ๋อ
กันชนท้ายเนี่ยประมาณพันปลายๆอ่าอ่า
อืมโอ้ถูกนะมันไป เออ
บันไดข้างเนี่ยเริ่มต้นประมาณแค่ หกพัน
อืม
ประมาณนั้นนะครับแล้วคิ้วล้อเริ่มต้นที่ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ
อืม
รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณประมาณ สี่หมื่นอ่า
ในชุดเริ่มต้น
ในชุดเริ่มต้นคุณเอารถเข้ามาเนี่ย
อ่า ครับ
แม็กยางเดิมนะ turn ได้
โอ้โอ้เดินได้
มันจะเป็นส่วนลดลงไปอีก
นั่นคือสเต็ปแรก
นั่นคือสเต็ปแรกเดี๋ยวเรามาดูสเต็ปที่สองกันว่ามันจะต่างกับสเต็ปแรกยังไง
อ่า ครับ อืม
ถัดมานะครับจะเป็นสเต็ปที่สองนะครับในในเรื่องการแต่งรถกระบะตัวยกสูง
ครับผม อ่า ครับ
นะครับสองประตูสี่ประตูรถแคปนะครับเหมือนกันหมดนะครับก็คือสเต็ปที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราเท้าความสเต็ปแรกก่อนสเต็ปแรกมีอะไรบ้างนะครับ
อืม อ่ามีแม็กซ์มียางมีบันไดข้างแล้วก็มีกันชนหลังแล้วก็มีคิ้วล้อ
มีกันชนละ มีคิ้วล้อต่อไปสเต็ปที่สองเนี่ยมันจะเพิ่มมาจากสเต็ปแรกก็คือเราจะเริ่มมาใส่กันชนหน้าแล้ว
ครับ อ๋อ
กันชนหน้าเนี่ยเราจะมีประมาณอยู่ประมาณสองแบบ
ครับ
คือเราจะมีแบบแปะแบบใช้กันชนเดิมกับแบบถอดกันชนเดิมก็คือถอดกันชนเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงถอดกันชนเดิมเนี่ยจะใส่กันชนเหล็กเข้าไป
อืม อ๋อ
นะครับกันชนเหล็กเนี่ยจะสามารถใส่ winch ได้ด้วย
ที่ลากใช่ไหมวินนี่คืออ๋ออ๋ออ๋อที่ลาก
ที่ลาก อ่าสเต็ปสองนี่จะจะเริ่มมี option เพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะเราใส่กันชนหน้านะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยกันชนหน้ามันเป็นกันชนเหล็กทั้งอันนะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างหนักน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
สี่สิบถึงห้าสิบ โลนะครับเวลาพอเราติดตั้งไปเนี่ยหน้าเนี่ยหัวเนี่ยมันจะมุดลงกว่าเดิม
อ๋อ อ๋อเออเออหัวมันจะกดอืม
อ่าใช่ จริงๆรถเดิมๆเนี่ยมันต่างจากหลังประมาณนิ้วครึ่งอยู่แหละถ้าพอใส่เราใส่กันชนหน้าเข้าไปเนี่ยหน้ามันจะกดลงไปอีกประมาณสองนิ้วนะครับ
อืม
ทำให้การขับขี่หรือ handling อะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกหนักๆนะครับและรถมันหน้าทิ่มทรงมันไม่สวย
ครับ อืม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 
นะครับ ถ้าเราใช้รถกระบะใช้รถ OffRoad เนี่ยทรงเนี่ยมันต้องสวยนิดนึงนะครับเราเลยแนะนำในสเต็ปที่สองก็คือแนะนำการทำช่วงล่างหน้า
อ่า ช่วงล่างหน้าอืม
ครับถามว่าช่วงล่างหน้ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ช่วงล่างหน้าก็จะมีโช้คจะมีสปริงจะมีปีกนกจะมีอยู่ประมาณสามอย่างนี้
อ่าสามอย่าง
ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้คสตรัทปรับเกลียวอย่างเดียวไม่ได้หรอสปริงเนี่ยที่เราเปลี่ยนให้เนี่ยจะเป็นสปริงยกเวลาเราใช้สตรัทปรับเกลียวเนี่ยยกมันขึ้นมาเนี่ยเราต้องบีบสปริงเดิมมันขึ้นมาสปริงเดิมของตัวรถเนี่ยเวลามันบีบขึ้นมาเนี่ยสปริงมันจะสั้นลงนะครับระยะเล่นมันจะน้อยลงค่า เค มันจะมากขึ้น
อืม
กลายเป็นว่ามันจะแข็งส่วนเราใช้สปริงยกเนี่ยเรายกมาด้วยสปริงเลยเราไม่ต้องไปบีบมันมากเราปล่อยให้มันทำงานแบบอิสระการใช้งานของมันจะได้ความนุ่มนวลกว่า
ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วถามว่าปีกนกเนี่ยทำไมต้องใส่เวลาเราเราใส่กันชนหน้าเต็มเนี่ยเรายกมาเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยประมาณ นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งอืม
นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งเนี่ยองศาปีกนกเนี่ยมันเริ่มโดนเค้นแล้วมันเริ่มงัดกันแล้วเพื่อการตั้งศูนย์ได้เต็มประสิทธิภาพ
ไม่ ครับ
นะครับก็แนะนำให้ใส่ปีกนกไปด้วยนะครับลดอาการการกินหญ้าในการขับขี่
อ๋อ
handling นะครับจะดีขึ้นด้วยนะครับผม
อืม แล้วในใน step ที่สองเนี่ยที่เพิ่มมามีกันชนหน้าใช่ไหมครับแล้วก็มี
ใช่ครับมีกันชนหน้า
มีช่วงล่าง
มีช่วงล่างหน้าใช่
ครับอ่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่างสเต็ปแรกที่เราพูดกันไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น แล้วนะครับเพิ่มกันชนหน้าเนี่ยกันชนหน้ามีสองแบบมีแบบแปะแบบแปะก็ไม่เกินหมื่น
ครับ ไม่เกินหมื่น
นะครับหรือว่าจะมีเป็นกันชนหน้าเต็มหน้าเหล็กนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง
สองอืม
นะครับแล้วก็ช่วงล่างช่วงล่างหน้าก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทอ่า
โช้คปีกนกนะครับถ้าเพิ่มสปริงก็อีกหมื่นหนึ่งก็ สามหมื่น กว่าบาทช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่ว่าทำให้ทรงมันสวยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เออมันมันทำให้การขับขี่เนี่ยดีขึ้นความนุ่มนวลนะครับลดความกระด้าง
อื
handling ในความการขับขี่เนี่ย
ม ครับ
มันจะมาเต็มทุกรูปแบบเลยนะครับผมการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยการเข้าโค้งการเอาไปบรรทุกมันจะดีขึ้นนะครับรวมๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณอีก
อืม
ห้าหมื่น บาท
อีกห้าหมื่นอืม
ใช่เหมือนเพิ่มโช้คกับกันชนไปรวมกับของเดิมเนี่ยประมาณ สามสิบหมื่น สเต็ปนี้ก็จบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น
ห้าเจ็ดหมื่นคือได้
อ่า
step ที่สองแบบ
เจ็ดหมื่น แต่เราต้องมาดูกันเราต้องมา balance กันว่าคุณจะให้ความสำคัญกับอะไร
อ่า
คุณจะให้ความสำคัญกับแม็กยางกันชนหรือคุณจะให้ความสำคัญกับช่วงล่าง
ครับ อ่าอันนี้ก็เข้ามาคุยกับที่ร้านได้ก่อน
นะครับ เข้ามาคุยกันเข้ามาคุยกันนะครับเราจัดให้ได้ทุกสเต็ปทุกสไตล์นะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับผม
อืม ครับผม
ต่อไปเป็นสเต็ปที่สามนะครับ
ครับผม
อ่าเมื่อกี้เราเล่าถึงสเต็ปที่สองและสเต็ปที่สองเรามีอะไรบ้างนะครับตั๊ด
ฮะ อ่ามีกันชนหน้าแล้วก็มีช่วงล่างแล้วก็มีปีกนก
อ่าฮะ
อ่า
มีกันชนท้ายแล้วเพิ่มมาจากสเต็ปแรกด้วยสเต็ปที่สามเนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือจะเต็มรูปแบบแล้วเขาเรียกว่าช่วงล่าง
มีกันชน ครับ
full set พวก body part พวกภายนอกเนี่ย full set นะครับถามว่า
ครับ
full set เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วเนี่ยกันชนหน้ากันชนหลัง
ครับ
บันไดข้างคิ้วล้อแม็กยาง
อืมจัดเต็ม
นะครับ จัดเต็ม
อ่า
สิ่งที่ full set ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณภาพของแม็กยางแม็กเนี่ยถ้าที่ร้านของเราเนี่ยเราแนะนำเป็นของ Fuel
อืม
นะครับ Fuel เนี่ยเป็นของอเมริกาความแข็งแรงเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย
สุดยอดแล้วนะ
ใช่
แล้วของแท้ด้วยที่ร้านเราของแท้อย่างเดียว
ของแท้ด้วย นะครับยางเนี่ยอาจจะเลือกเป็นยางเกรดสูง บี เอฟ Goodrich Cooper
ครับ
อะไรประมาณนี้จะเป็นยางเกรดสูงเลยอันนี้เรียกว่า
อืม
full set ต่อมาถัดมาเป็นพวกช่วงล่างอย่างที่เราบอกกันเนี่ยช่วงล่างเนี่ยอย่างสเต็ปที่แล้วเนี่ยสเต็ปที่สองเนี่ยมันจะเป็นสเต็ปเอ่อช่วงล่างเริ่มต้น
ครับ อ่า
อ่าช่วงล่างเริ่มต้นแล้วก็เป็นเซตยกหน้าส่วนสเต็ปที่สามเนี่ยจะเป็น full set และช่วงล่างทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างโช้คหน้าโช้คหลังปีกนก
อืม ครับ อืม
drop เพลาหน้ากลางลูกหมากปรับระยะก้อนยกหลังปรับองศาหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งตับแหนบเลยก็ได้
อ่า
เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละอย่างช่วงล่างตั้งแต่สเต็ปกลางนะครับไปจนถึงสุดตารางเลย
อืม
สเต็ปกลางเนี่ยเป็นยังไงสเต็ปกลางเนี่ยจะเริ่มปรับนิ่มแข็งได้แล้ว
ครับ
อ่าจะเป็นเริ่มแบบมี sub tank แล้วถามว่า sub tank ดียังไง sub tank เนี่ยจะทำให้โช้คเราเนี่ยเวลาใช้งานหนักๆเนี่ยมันเสถียร ก็คือมันคงคุณภาพอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วมันก็จะเป็นเอ่อ
อืม ครับอ๋อ
sub tank เนี่ยมันจะคอยระบายความร้อนของน้ำมันในกระบอกนะครับแล้วก็ในตัวสุดตารางนะครับโช้คเนี่ยจะปรับระดับนิ่มแข็งได้ทั้ง rebound ทั้ง
อืม ครับ
compress ทั้งขากดขายืด
อืม
นะครับ จะเป็นเอ่อโช้คแบบว่าตัว top top แบบติดสปริงมาด้วยอะไรอย่างนี้การใช้งานเนี่ยเหมือนขี่บนพรมเลย
ครับ โอ้โหคือมันปรับได้อิสระเลยใช่ไหมอืม
ใช่ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเวลาขับเร็วๆเงี้ยขับเร็วๆเงี้ยรู้สึกมั่นใจ
อืม
นะครับแล้วก็สเต็ปนี้สามารถยกรถขึ้นไปสูงได้ประมาณถึงสามนิ้วสามนิ้วครึ่งล้อเนี่ยเราสามารถเลือกใส่ได้แล้วว่าเราจะใส่เป็นยี่สิบล้อล้นสไตล์อเมริกันนะครับก็สามารถทำได้
ครับอืม อืม
นะครับใส่ยางใหญ่ๆเราสามารถทำได้นะครับเพราะว่าเรามีช่วงล่างที่รองรับอยู่แล้วมีทั้ง drop เพลาหน้ามีทั้งอะไรทั้งทั้งหลายแหล่นะครับสเต็ปที่สามเนี่ยคือมันเป็นสเต็ปสุดตารางของที่ร้านแล้วถามว่ามีอะไรเพิ่มเติม
อ๋อเออ ครับ ครับผม
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะมีพวกกล้องหน้ากล้องหลัง
อ่า
ภายนอกครอบมือดึง
ข้อมือดึง
อ่าหลุมมือเปิดมีท่อมีท่อท่อ
หลุมมือเปิด มีท่อด้วยอืม
เอช เคเอส หรือว่าเป็นท่อแบรนด์อื่นๆที่ร้านก็มีนะครับมี
ครับ
winch ด้วยอ่ามีไว้คอยลาก
อ่ามีวินด้วย แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยมันจะมีไฟด้วยใช่ไหมมีมีไฟ
มีกัน
ไฟสปอตไลท์
กันชนหน้าเนี่ยจะมีสปอตไลท์แล้วก็มีไฟเลี้ยว
ครับ อืม
แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยสามารถแต่งเพิ่มได้นะเช่นคุณสว่างไม่พอเงี้ย
อ่า
ติดไฟ แอล อี ดี bar ที่เป็นไฟบาร์หรือจะเป็นไฟเอ่อสปอตไลท์ที่เป็นวงกลมนะครับเป็นสไตล์รถเที่ยวป่าเวลาเข้าป่ามืดๆนะแจ้งเลยเหมือนรถเที่ยวป่าพูดง่ายๆอ่าสเต็ปเนี้ย
อ๋อ ครับอืม อ่า ถ้าอยากเท่เพิ่มก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนกระจังหน้าได้นะฮะเป็นของแต่งนะครับมาเพิ่มกระจังหน้าได้อะไรก็ได้ที่จะบอกว่ารถคันนี้ของคุณเนี่ยไม่ธรรมดาเราจัดให้ได้ครับผมที่ร้านนะคือคุณมีงบมาเนี่ยคือถ้ามีงบไม่จำกัดเนี่ยเข้ามาได้เลยบอก full set เลยจัดให้เต็มตารางเลย
อ่า ฮะ เราจัดให้ทั้งภายนอกภายใน
อ่า
ภายในเนี่ยมีภายในเครื่องเสียงเราก็มี
โอ้โห
อ่าฮะพวก sub box bass box
ครับ
นะครับหรือว่าจะวางตู้วาง amp กล้องมองหน้ามองหลังนะครับของร้านเราใช้ยี่ห้อ
ครับ
Proof Kenwood นะครับ
อืม
ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่วางขายอยู่ในร้านเราเนี่ยเป็นของดีทุกอย่างแน่นอน
ครับ อ่า
นะครับคัดสรรมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นคือสเต็ปที่สามนะครับ
ครับมาถึงจุดนี้แล้วผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าการแต่งรถเนี่ยมีแบบไหนบ้างมีสเต็ปที่หนึ่งสเต็ปที่สองมีสเต็ปที่สามนะเราไม่ได้มาบอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับแล้วเราก็พูดมาจากประสบการณ์ที่เราได้แต่งรถลูกค้ามานะครับผมเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยที่มาดูคลิปเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบเสียเงินหลายรอบนะฮะ
ใช่
ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากได้แบรนด์ดังแต่ว่าอยากได้ช่วงล่างแบบ safe safe เนี่ยมันก็สามารถมาคุยกันได้ก่อนอ่า
อืม ใช่ เราสามารถเอ่อ balance งบได้ สมมติว่าลูกค้าตั้งงบมาให้เราก้อนหนึ่งนะครับ
ครับ
ลูกค้าบอกว่าผมอยากเน้นช่วงล่าง
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมจัดเซตให้เลย
อืม
สอง สาม สี่ เซตว่ากันไปลูกค้าชอบเซตไหน
ครับ
นะครับ เราก็จะ weight น้ำหนักอ่ะเอาช่วงล่างให้เป็นคุณภาพหน่อย เอาแม็กยางเนี่ยให้คุณภาพปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับผมเราสามารถคุยกันได้นะ
อืม อืม อืม
เราลูกค้าเนี่ยเราอัธยาศัยดีอยู่แล้ว
นะ
นะครับ เจอลูกค้ายิ้มให้เลย
คือขับผ่านนี่เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะไม่ต้องกลัว
<laughs> ขับผ่าน <laughs> ไม่ต้องกลัวเลย
เอออ่าครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้แล้วก็ช่วยเสริมในการตัดสินใจที่จะเข้ามาแต่งรถกับพวกเรานะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆจากพวกเราดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลล์นะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับเป็นเบอร์ของอ่าดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลอ่า
ร้านใช่เป็นเบอร์ของร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลโดยตรงเลยนะครับ
อืม
ทำรถต้องใช้เงินแต่สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือสไตล์และความคิดนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ